สวัสดีครับร้านสักลายศรีราชานะครับผม วันนี้ผมจะมาสอนประกอบเครื่องอย่างถูกวิธีนะครับผมเอาเสียบเข้ากับรูที่จับตรงนี้นะครับผม ขันให้แน่นนะครับ กะว่าเราจับลักษณะการจับให้พอดีมือนะครับผม นะครับ หลังจากนั้นนะครับผมเอาเข็มขึ้นมานะครับใส่ด้านไหนก็ได้นะครับแต่ผมจะถนัดใส่ด้านล่างนะครับ ใส่อย่างนี้นะครับผม ครับอันนี้เป็นเทคนิคนะครับผมเทคนิคของของผมเองนะครับผมผมจะงอเข็มนะครับเวลาเดินเส้นผมจะงอเข็มลงนิดเดียวนะครับไม่มากนะครับผมให้โค้งๆลงนิดเดียวนะครับเห็นไหมครับ ให้ปลายมันโค้งลงนิดเดียวนะครับผมอันนี้เป็นเทคนิคของผมเองนะครับ ก็เสียบเข้าไปช่วงนี้ต้องระวังนะครับผมอย่างนี้นะครับผม แล้วก็ค่อยๆนะครับค่อยๆเอาปลายกระบอกนะครับสวมเข้าไปทางด้านบนนะครับอันนี้นะครับผมวิธีตั้งเข็มนะครับผม ยืดตรงนี้ให้สุดนะครับนะครับยืดให้สุดมาแล้วเอาแค่ไปแตะพอแล้วนะครับผมหมุนการตั้งเครื่องนะครับ เอาแค่ตรงนี้ไปแตะพอแล้วนะครับนี่นะครับผมแล้วก็ขันให้แน่นนะครับ ครับการตั้งเข็มก็คือว่า ใช้นิ้วโป้งนะครับดันจากตรงนี้ขึ้นไปนะครับดูปลายเข็มดีๆนะครับ นะครับอย่างนี้ถือว่ายาวไปนะครับผมจะให้ออกมาประมาณขอบนะครับ ขอบของเหรียญห้านะครับผมนะครับแต่ถ้าคล่องแล้วก็จะปรับให้ได้มากกว่านั้นก็ได้นะครับผมครับโดยส่วนตัวผมจะปล่อยเป็นเข็มลอยนะครับจะปล่อยยาวหน่อยแต่เราไม่ได้เดินสุดเข็มนะครับผมแต่ถ้าสำหรับมือใหม่นะครับผมแนะนำให้ปล่อยประมาณขอบของเหรียญห้านะครับผม นะครับ แล้วก็ขันปิดนะครับ แล้วก็ต้องหาหนังยางนะครับผมมารัด หนังยางธรรมดาเรานี่นะครับผมนะครับ รัดแบบนี้นะครับผมกันเข็มช่วงนี้นะครับมันแฝงไปแฝงมานะครับผมมันจะช่วยได้นะครับ ประมาณนี้ก็คือเครื่องที่พร้อมสักแล้วนะครับผม นะครับแค่นี้นะครับอย่าลืมเช็คให้แน่นนะครับผมนะครับสายเกลียวนะครับนี่คือสายเกลียวทั่วไปนะครับที่เรามีนะครับผมเกลียวตรงรูข้างล่างนะครับผมมีสองรูนะครับ เกลียวซ้ายและขวา ก็จะสามารถเดินเครื่องได้เลยนะครับผม ต่อสวิตช์เท้าเรียบร้อยนะครับผม นะครับเช็คไฟต่อสวิตช์เท้าเรียบร้อยก็